สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้แม่พรพาเด็กๆนึ่งข้าวอยู่หน้าบ้านค่ะท่านผู้ชม เช้าวันนี้อากาศดีมากๆเลยจ้า ดูน้องๆก็ออกมาผิงไฟนะคะท่านผู้ชม แต่อากาศไม่ไม่ได้หนาวจนเกินไปนะคะ พอดีพอดีจ้า แต่ว่าเวลาแม่พรเตรียมนึ่งข้าวหรือทำกับข้าวนี่ก็เด็กๆก็จะพากันมาอยู่แบบนี้อยู่ด้วยอยู่ด้วยทุกครั้งทุกครั้งค่ะคุณท่านผู้ชมแบบนี้จ้ะ นี่ค่ะ เขาก็จะมานอนอยู่ข้างๆที่แม่พรทำกับข้าวจ้ะ เสียงนกเขาขันแต่ไกลๆนะคะ บรรยากาศดีค่ะท่านผู้ชมยามเช้า แดดอ่อนๆออกแล้วนะคะ วันนี้เรายังไม่ได้เข้าไปในสวนนะคะท่านผู้ชม เราถ่ายคลิปอยู่หน้าบ้านของเราค่ะ <laughs> นู่นทางนู้นก็ป้าแต้มกำลังกินน้ำอยู่จ้ะท่านผู้ชมนู่นจ้ะ แม่พรตื่นมาแม่พรก็ล้างเปลี่ยนน้ำให้น้องๆทุกวันนะคะ น้ำรอบๆบ้านเรานี่คือสะอาดแล้วก็สะดวกสบายค่ะ เด็กๆสามารถจะกินได้ตลอดเวลากินได้ง่ายๆเลยค่ะท่านผู้ชม แม่พรเตรียมไว้หลายจุดค่ะท่านผู้ชม น้ำนี่คือสะอาดค่ะ ทุกวันเราต้องเปลี่ยนให้น้องๆทุกวันค่ะท่านผู้ชม ตื่นเช้ามานี่คือแม่พรจะเตรียมในในการเปลี่ยนน้ำให้น้องๆก่อนเลยค่ะ แล้วก็จะเตรียมทำกับข้าว ใส่อาหารให้เขาเสร็จแล้วก็ออกมานึ่งข้าวเตรียมนึ่งข้าวค่ะท่านผู้ชม โอ้เสียงนกเขาขันตอนเช้าค่ะ อันนั้นวอแวนะคะนะวอแวกับน้อง <laughs> วอแวชอบเลี้ยงน้องนะคะท่านผู้ชม วอแวรักเด็กมากค่ะ พี่อาเต๋อไปไหนเนาะแม่คือไม่เห็นพี่อาเต๋อ แวเอ้ยเห็นอาเต๋อไหมคะลูกวอแว <laughs> ปกติเขาจะเป็นคู่ซีกันค่ะ ไปไหนก็ไปด้วยกันค่ะท่านผู้ชม ป้าแต้มมาผิงไฟแม่ป้าแต้ม น้องวอแวหยอกน้องแล้ว <laughs> วอแวก็ชอบเล่นกับน้องนะคะท่านผู้ชม แล้วเด็กๆก็รักวอแวด้วยค่ะ วอแวเป็นแมวใจดีน่ารักค่ะ เอ้ยหยอกน้องแล้วหยอกน้องแล้ว <laughs> มาแล้วน้องปลาเค็ม ปลาเค็มไปไหนมาลูก เอาเข้าบ้านไปแล้ว บรรยากาศยามเช้าสดชื่นมากๆค่ะท่านผู้ชม สกลนครอากาศดีค่ะช่วงนี้ แค่นี้ก่อนนะคะ แม่พรกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่รับชม บ้านฮักแมวสกลนครขอขอบพระคุณจากใจค่ะ สวัสดีจ้า